วน่าจะขออนุญาตแล้ว เริ่มหมุนแล้วเริ่มหมุนแล้วน่าจะขออนุญาตขออนุญาต <laughs> จังหวัดไหนหรือที่คุณกลับมาอยู่อัศจรรย์นะ จังหวัดไหนจังหวัดไหนอย่าอบที่กลับมาอยู่ บุรีรัมย์ซิตี้บุรีรัมย์ซิตี้ <laughs> จะกลับมาอยู่ด้วยคุณอัศจรรย์ <laughs> จะกลับมาอยู่ด้วยใช่ไหมจะกลับมาอยู่ด้วย ก็ขอบคุณทุกคนเนาะขอบคุณทุกกำลังใจแหละที่แวะเข้ามากำลังใจเนาะขอบคุณคุณ ยาอบเนาะขอบคุณคุณสมบูรณ์ขอบคุณคุณตาคำคูณขอบคุณคุณแม่จำลองเนาะขอบคุณคุณแม่กุศลขอบคุณคุณแม่ละไมเนาะ ขอบคุณคุณยายเจอาเนาะคุณยายกับหลานเนาะ ที่แวะเวียนเข้ามากำลังใจเนาะมันเริ่มหมดแล้วเนาะน่าจะขออนุญาตเนาะน่าจะขออนุญาตนะถึงแม้คนละวัยฉันรักคุณเสมอนะ <laughs> คุณอัศจรรย์คุณอัศจรรย์เนาะ วงเล็บอัศจรรย์ ทักทายกันเนาะทักทายกันอย่างนี้แหละยามเช้าๆเนาะ สวัสดีครับแอดไว้เป็นไงเป็นไงไปไหนมาไปไหนมาเนี่ยไปแอบซุ่มอยู่ที่ไหน <laughs> แอบซุ่มว่ามันมีซุ่มมีซุ่มมีมวยซุ่มด้วย <laughs> คุณแม่ทำไมก็สวัสดีค่ะคุณอัศจรรย์นะโยมฉันมีแฟนแล้วค่ะโยม <laughs> มีหนุ่มๆมาจีบไปแล้วมีมือจุ่มมาจีบแล้ว คุณอัศจรรย์ก็รักคุณละไม <laughs> รักคุณแม่รักคุณแม่ละไม <laughs> เอ็ดวายก็สวัสดีทุก ท่านรอบบ้านนะคะกาแฟหนึ่งแก้วหนึ่งแก้วเนาะไปแอบเป็นมวยซุ่มแล้วเป็นมวยซุ่มไปแอบมาที่ไหนมา <laughs> คุณยายก็หัวเราะแล้วคุณยาย <laughs> ใจให้กันละกันเนาะก็ได้เวลาละครบ1 ชั่วโมงแล้วเนาะก็ น่าจะขออนุญาตละขออนุญาต ทุกท่านละคุณเบลไมก็สวัสดีค่ะคุณไววายฉันรู้ฉัน แค่รักนับถือ คุณเบลไมก็สวัสดีค่ะคุณไววายเนาะคุณไววายก็ไม่สะดวกพี่มีความจำเป็นเป็นอะไร <laughs> ไปทำอะไรมานี่ <laughs> แปลกๆอยู่แอดไววายวันนี้แปลกๆอยู่ <laughs> แปลกๆมากวันนี้แปลกๆ สิคุณยายก็ คุณยายก็นั่น เห็นไหมคนสวยมีแต่คนรักคนชอบเห็นไหมเห็นไหมคุณยายเราคุณยายอบ แอดไวก็ยกมือสวัสดีทักทายเนาะ คุณยายก็คุณพาดมาสวัสดีค่ะคุณอาจารย์อะไรเมืองอะไร นี่แหละคนสวยเนาะคุณยายเนาะมีแต่หนุ่มตามจีบ อยู่ว่าฉันมีแฟนแล้ว ไม่เป็นไรอยู่ว่าฉันมีแฟนแล้วก็เอาอีกสัก 4-5 คนยังได้ยังได้ <laughs> ให้เหมือนพี่พัดเลยให้เหมือนพี่พัดนะเหมือนแอดไวนะเหมือนแอดไวเรานั่นแหละ แอดไวแล้วนะผู้บ่าวนี่กวาดไว้เลยกวาดไว้เลย <laughs> กวาดออกกวาดออก <laughs> เชิญกันคนรักมากมาย ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะขอบคุณคุณอัศจรรย์เนาะขอบคุณคุณนาธานขอบคุณคุณยายเนาะขอบคุณคุณยาอบเนาะขอบคุณแอดไวขอบคุณคุณแม่ละไม ขอบคุณแม่กุศลขอบคุณแม่จำลองเนาะก็ในเช้านี้เนาะน่าจะขออนุญาตเนาะน่าจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเพราะว่า เริ่มหมุนแล้วเริ่มหมุนแล้วนะได้เวลาแล้วเนี่ยน่าจะได้เวลาแล้วเริ่มหมุนเริ่มหมุนแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนเนาะสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนั่นแหละ โอ้ร่ำรวยคนโบกไม้โบกมือกันได้เลยเนาะโบกไม้โบกมือ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีมีชัยกันทุกคนเนาะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอให้ร่ำขอรวยกันทุกคน นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนกันทุกคนเด้อวันนี้เราก็ขออนุญาต ลงไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับขอให้ทุกท่านทุกคน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเดินทางไปไหนปลอดภัยกันทุกคนเนาะอย่าขอบคุณมากครับคุณอัศจรรย์อัศจรรย์ก็รักรักรัก รักเด้อรักเด้ออย่าโอบอย่าโอบอัศจรรย์ <laughs> ขอบคุณบายโชคดีทุกคนนะครับพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่เนาะในเช้าวันพุธเนาะก็ ขอให้มีแต่ความรักให้กันและกันเนาะสุขกายสุขใจทุกคนสวัสดีมีชัยกันทุกคนนะครับบ๊ายบายโชคดีครับบ๊ายบายครับ